สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้พามาดูบ้านนะครับแบบบ้านโมเดิร์นสวยๆนะครับ อยู่ที่ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองแปนตำบลผือใหญ่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บ้านเพิ่งสร้างแล้วเสร็จนะครับเพิ่งขึ้นไปเมื่อวันก่อนนี้เองนะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 มีนานะครับ 2565 นะครับเรามาเจอเจ้าของบ้าน น้องหมอกนะครับ สวัสดีครับ น้องหมอกเป็นเจ้าของบ้านอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุ23ครับ
23 มีบ้านหลังใหญ่หลังโตแล้วนะครับนี่ครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าน้องหมอกนี่เป็นแอดมินนะครับ งานประจำคือการ
ตอบแชทลูกค้า
ยังไงนะตอบแชทให้กับลูกค้าก็
ใช่ครับแล้วก็แพ็คของส่งลูกค้าด้วย
มีความสามารถสร้างบ้านได้ สวยงามขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ด้านในเป็นห้องโถงเนาะให้เจ้าของบ้าน present ดูว่า
ใช่ครับเป็นห้องโถง เป็นห้องโถง4 คูณ 8 เมตรครับ
4 คูณ 8 เมตรนะครับนี่ครับ4 คูณ 8 เมตร ข้างบนเป็นฝ้าหลุม นะครับมัน ความสวยงามแล้วก็อันนี้เรา ซื้อมาใส่เองตกแต่งภายใน
สั่งตัดครับ
อ๋อสั่งตัด
ใช่ครับ
สร้างกี่เดือน
2 เดือนครึ่งครับ
โอ้2 เดือนครึ่งแสดงว่าทุนเยอะนะครับทุนเยอะ
เร็วมาก
เร็วเร็วมาก
สองเดือน
แล้วเจ้าช่างที่ไหนครับนี่
ช่างที่โพสีครับช่างโพสี
โพธิ์ศรีสุวรรณเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปชมบ้านกันนะครับ นี่คือห้องโถง
อันนี้จ้างแบบเหมาหรือจ้างทำ
เป็น เหมาค่าแรงครับ
เหมาค่าแรงอ๋อจ้างเหมาค่าแรง
ใช่
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อย3 ห้องนอนหรือเปล่าหรือ 2 ห้องนอนนะครับนี่คือห้องนอนนะครับ
สองครับ
ห้องนอนนี้ขนาดเท่ากันไหม
ห้องใช่4 คูณ 4เท่ากัน
4 คูณ 4นะครับห้องนอนขออนุญาตชมแป๊บหนึ่งนะครับว่าดูด้านบนนะครับ ครับว่าอันนี้ก็เพิ่งเริ่มเข้าอยู่นะครับท่านผู้ชม เริ่มเข้าอยู่เมื่อวัน2 วันเองขึ้นบ้านใหม่ ก็เห็นในโพสต์นะครับโพสต์ของเจ้าของบ้านผมก็เลยเมื่อมาดูมันอยู่ใกล้บ้านผมเอามาดูครัวกันบ้างนะครับ4 คูณ 4
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ๆเอายางก่อนเลย
ห้องนอน
ดูห้องครัวนะครับ
ครัวเราเป็น3 คูณ 6 เมตรนะครับ
3 คูณ 6 เมตรนะครับนี่คือ3 เมตรนะครับข้างหน้าเรา ความกว้างนะครับ มีซิงค์นี่ครับ6 เมตรทางนี้
อ๋อ
แล้วก็2 ห้องน้ำ
ใช่ครับสองห้องน้ำแยกครับ
แยกนะครับ
เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยเนาะ
ครับเป็นยังไง
อืม
โอ้สวยงามนะครับประดับประดาแบบใส่กระเบื้องอย่างสวยเลย สไตล์เดียวกัน2 ห้อง
อันนี้ห้องอาบน้ำ
เป็น โซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ โอ้
แยกส่วน
อายุ 23 ปีนะครับก็ได้สร้างบ้านได้ ในราคาเท่าไหร่บ้านหลังนี้
ก็รวมค่าแรงรวมของก็800,000นะครับ
รวมทุกอย่างเลย
รวมทุกอย่างเลยค่าแรงทั้งไฟทั้งอะไรทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ครับ
ทั้งตกแต่ง ถ้วนเลยไหม800,000 กลมๆโอ้เฉพาะค่าแรงเท่าไหร่
800,000ครับทวนเลยครับ 800,000 180,000ครับ
ค่าแรง180,000นะครับ
อันนั้นก็ วัสดุเนาะ
วัสดุประตูก็สวยวัสดุนี้เราเลือกเองหรือว่าช่างเลือกให้
เลือกเองครับเลือกเองทั้งหมดเลย
โอ้แล้วเราได้แบบมาจากไหน
ใน อุบลสร้างบ้านครับ
อุบลสร้างบ้าน เอาสวยงามเดี๋ยวผมดูด้านหลังนะครับ
นี่เราก็ซื้อเองเหรอไปซื้อเองหรือว่า
ซื้อเองครับ
อืม สวย โอ้นี่ประตูนี่ก็สวย
คือน้องหมอกนี่เลือกวัสดุเองนะครับเลือกวัสดุเองหมดเลยแล้วก็ให้ช่
ชอบตัวนี้มากเลยเก๋จัง
างทำให้นะครับโอ้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ800,000 บาท ประตูนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
ประตู80 200ครับ80 คูณ 200
80 คูณ 2 เมตร นี่นะครับ โอ้สวยงามครับบ้าน
หน้าต่างเป็นเมตร20คูณ2 3 2 เมตร30
เมตร20คูณ2 เมตร30
ครับ
หน้าต่าง2บานนี้นะครับ ข้างรวมฝั่งนู้นด้วยรวมห้องนอนด้วยเข้ากันนะครับประตู
ประตูเป็น3 เมตร 10คูณ2 เมตร 50
3 เมตร 10คูณ2 เมตร 50นี่คือประตูแบบใสๆเลยนะครับสวยงามนะครับ
กระทัดรัดดี
กระทัดรัดดีได้รวมทั้งตัวบ้านเท่าไหร่ขนาดบ้านทั้งหลังเลยพื้นที่
ข้างหลัง คือ108 ตารางเมตรครับ
108 ตารางเมตรนะครับ
8คูณ13 เมตร 50
8คูณ13 เมตร 5แบบนี้เราเขียนเองหมดใช่ไหม
ใช่ครับเราวาดแปลนให้เขาแล้วก็หาแบบบ้านให้คนเขียนแบบมารวมๆกันให้วิศวกรนะให้เขาเขียนแบบให้เฉยๆครับเขาจะเขียนแค่เขา
โอ้
สัดส่วนโครงสร้างให้
นี่ในส่วนของโครงสร้างก็คือลง เขียนแบบก็เป็นแพทเทิร์นให้ก่อนแต่ว่าพวกวัสดุ
เรามาเลือกตามใจเราอีกทีหนึ่ง ว่าจะเอา
แต่งเติม
ดีขึ้นกว่าเดิมหรือ ต่ำลงกว่าเดิม
นี่คือ ทำงานประจำคือเป็นแอดมินแล้วก็ตอบแชทให้กับลูกค้าแล้วก็มี
แค่ของส่งลูกค้า
ครับแพ็คของส่งลูกค้าแล้วก็ มีรายได้มาสร้างบ้านคือเด็กวัยรุ่นอยู่นะครับถือว่าวัยรุ่นสร้างตัว แล้วก็คือเรียกว่าหาเงินเก่งนะครับหาเงินเก่งแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วมากนะครับในอายุ 23 ปี นะครับ สุดยอดนะครับ เราก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงแต่ละมุมนะครับ
ว่า ใจ ใจเอานะ
ครับ วันนี้ก็พามาดูแบบบ้านสวยๆนะครับสำหรับบ้านน้องหมอกนะครับที่บ้านหนองแปนตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณน้องหมอกด้วยนะครับวันนี้ที่มาให้ชมบ้านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ